พระเคราะห์สี่ดวงที่จะทำการโคจรย้ายราศีในเดือนมิถุนายนปี 2568 จะมีผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีกรกฎเกี่ยวเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภวาสนาและเรื่องต่างๆมารับชมคลิปนี้กันนะครับก่อนเข้ารับชมอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจและแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักหรือเพื่อนชาวลัคนาราศีกรกฎให้ได้รับชมด้วยนะครับ หลังจากที่เกิดปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ที่พระเคราะห์ติเทพทำการโคจรย้ายราศีในเดือนพฤษภาคมคือดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์และพระราหูโดยที่ดาวเสาร์ครับได้โคจรเข้าไปกุมอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งพระเคราะห์คู่นี้เป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูกันโดยดาวศุกร์สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นดวงดาวที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภและความมั่นคงของชีวิต อีกทั้งดาวเสาร์ยังได้ทำมุมตรีโกณร่วมธาตุไปถึงลัคนาของชาวราศีกรกฎอีกด้วยเพราะดาวเสาร์เป็นทั้งดาวบาปเคราะห์และเป็นทั้งดาวที่ขัดขวางเป็นอุปสรรคกับดาวศุกร์จึงทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎมีชีวิตที่ค่อนข้างจะไม่มั่นคงงอนแง่นคลอนแคลนทั้งทางด้านร่างกายสภาพจิตใจสิ่งแวดล้อมโดยรวม นอกจากนี้ดาวศุกร์ยังควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยในฐานะที่เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุครับเมื่อโคจรกุมอยู่กับพระเคราะห์คู่ศัตรูจึงทำให้ข้าวของเครื่องใช้หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเกิดการชำรุดเสียหายจำเป็นจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเพราะดาวศุกร์ทางด้านหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ อีกทั้งความขัดแย้งกันระหว่างดาวศุกร์กับดาวเสาร์ยังส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของความรักชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวด้วยเพราะดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิควบคุมเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรง ชาวลัคนาราศีกรกฎจึงต้องหลีกเลี่ยงการปะทะกันทางอารมณ์หรือการแสดงความคิดเห็นที่มีความขัดแย้งกันกับผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะญาติพี่น้องของแฟนสามีภรรยาของเราเอง แต่หลังจากวันที่ 2 มิถุนายนเป็นต้นไปดาวศุกร์จะได้ทำการโคจรย้ายราศีฉีกตัวออกจากการกุมกับดาวเสาร์แล้วนะครับซึ่งเป็นการโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะ จากปรากฏการณ์อันนี้จึงทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎได้รับอิทธิพลในด้านดีที่ดาวศุกร์หลุดออกจากดาวเสาร์ทำให้สภาวะจิตใจต่างๆดีขึ้นความวิตกกังวลในเรื่องต่างๆจะน้อยลง ความขัดแย้งกับคนรอบข้างญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดี การย้ายราศีของดาวศุกร์เข้าไปมีความสัมพันธ์กับเรือนกัมมะนี้นะครับถือว่าเป็นจุดพลิกผันที่จะทำให้เรื่องของการงานเริ่มดีขึ้นแต่จะเริ่มดีขึ้นจริงๆนั้นก็ต้องดูจากดาวเจ้าเรือนกัมมะก็คือดาวอังคารที่เคยโคจรเป็นตำแหน่งนิจกุมอยู่กับลัคนาเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะอ่อนแรงอ่อนกำลังเลยทีเดียวทำให้เจ้าชะตาเกิดความเกียจค้านหรือเบื่อหน่ายท้อแท้เกี่ยวกับการงานที่ทำอยู่ กิจกรรมหรือธุรกิจการงานอันใดจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจริงๆก็ต้องรอหลังจากวันที่ 6 มิถุนายนเป็นต้นไปตั้งแต่เวลา 5:46 น.ดาวอังคารซึ่งควบคุมเกี่ยวกับการงานจะได้ทำการโคจรหลุดออกจากตำแหน่งนิจและไปเล็งกับพระราหูซึ่งเป็นพระเคราะห์คู่ธาตุลมจึงทำให้การงานมีความคล่องตัวมากขึ้น ในลักษณะนี้จะเหมาะกับคนที่ทำงานกับชาวต่างชาติ มีธุรกิจติดต่อสื่อสารกับคนต่างถิ่นต่างที่ หรือคนที่ทำการค้าการขาย อันจำเป็นจะต้องมีการจัดส่งสินค้าจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง จะได้รับคุณประโยชน์จากปรากฏการณ์อันนี้ นอกจากนี้ยังเกี่ยวกับเรื่องของงานในระบบออนไลน์ด้วยนะครับ เพราะที่ดาวเจ้าเรือนกัมมะคือดาวอังคารควบคุมเกี่ยวกับการงาน ย้ายราศีแล้วได้เป็นเล็งกับพระราหู ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเงาเป็นคลื่นความถี่ และเป็นตัวแทนของงานในระบบออนไลน์ในสมัยนี้นั่นเอง คนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการผลิตสื่อ การสร้างตัวตน การเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือนายหน้าผ่านระบบออนไลน์ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาในช่วงระยะเวลาที่ดาวอังคารโคจรเล็งกับพระราหู โดยชาวลัคนาราศีกรกฎก็มีพระเคราะห์อีกดวงหนึ่งที่ทำการโคจรย้ายราศีซึ่งน่าจะพิจารณาเป็นอย่างมากนะครับ ก็คือดาวพุธ ซึ่งตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนจนถึงวันที่ 3 มิถุนายน เป็นช่วงที่ดาวพุธซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการใช้คำพูดหรือการติดต่อสื่อสาร โคจรอยู่ในเรือนลาภะอันหมายถึงเรื่องของโชคลาภหรือผลประโยชน์ การเจรจาการค้าการขายอันใด ถ้าเริ่มต้นทำในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ถือว่ามีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง ก่อนที่ดาวพุธจะได้ทำการโคจรย้ายราศีในวันที่ 3 มิถุนายน เวลาเที่ยงคืน 35 นาที หลังจากนั้นเป็นต้นไป ดาวพุธจะได้ทำการโคจรเข้าสู่ตำแหน่งเกษตราธิบดี แต่อยู่ในเรือนวินาศนะครับ และไปทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ เพราะข้อคู่นี้เป็นเพราะข้อคู่ศัตรูกันอีกด้วย จากที่คำพูดคำจาเคยมีเสน่ห์เมตตามหานิยม เคยใช้แล้วได้ผล มีความสำเร็จรอคอยอยู่ แต่อิทธิพลที่พระราหูมาทำมุมตรีโกณกับดาวพุธจึงทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ drop ลง เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องระมัดระวังคำพูดคำจาให้ดี เพราะอาจจะมีโอกาสเกิดความเข้าใจผิดกับคนรอบข้าง นอกจากนี้ยังมีผลกระทบไปถึงเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสาร เอกสารการเซ็นสัญญาต่างๆ จำเป็นจะต้องมีสติและมีความละเอียดรอบคอบ ในขณะที่ดาวพุธย้ายราศีเข้าสู่เรือนวินาศครับ ถือว่าไปกุมอยู่กับดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวเจ้าเรือนอริครับ หมายถึงอุปสรรคปัญหาศัตรูต่างๆ โคจรหลบมุมอยู่ในเรือนวินาศเช่นเดียวกันกับดาวพุธ พระเคราะห์คู่นี้เมื่อโคจรหลบมุมอับแสงอยู่ในจุดทุสถานภพ จึงจำเป็นจะต้องเพิ่มความละเอียดรอบคอบ มีสติกับการกระทำทุกเรื่องราว ทั้งเรื่องความคิด คำพูดคำจาหรือการกระทำ ถ้าผิดพลาดเพียงเล็กน้อยนะครับ เรื่องราวต่างๆจะบานปลาย และมีศัตรูคอยจ้องจะปองร้ายเราด้วย การใช้ชีวิตในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ควรจะเป็นไปอย่างมีระเบียบกฎเกณฑ์ตามทำนองของธรรมที่ควรจะเป็น นอกจากดาวพุธกับดาวพฤหัสบดีจะโคจรอยู่ในจุดที่ให้ผลเสียคือในเรือนวินาศกับเจ้าชะตาแล้ว ยังมีดาวอาทิตย์ที่ผสมโรงเข้าไปด้วยอีกดวงหนึ่งครับ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือสินทรัพย์ ถ้าชาวลัคนาราศีกรกฎท่านไหนใช้ชีวิตอย่างประมาท ถือว่าเป็นช่วงที่จะต้องระมัดระวังผลเสียหรือวิบากอกุศลที่จะเกิดขึ้น จะมีผลกระทบกระเทือนไปถึงเรื่องการเงินสินทรัพย์หรือการหารายได้อย่างชัดเจนอีกด้วย เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกรกฎมีโอกาสได้รับผลเสียจากพระเคราะห์ถึง 4 ดวงจากทั้งหมด 10 ดวงในทางโหราศาสตร์ไทย จนในวันที่ 23 มิถุนายนเวลา 01:05 น.ดาวพุธจึงจะได้ทำการโคจรฉีกตัวออกจากเรือนวินาศ นอกจากนี้ยังถือว่าเป็นการหลุดออกจากการทำมุมตรีโกณร่วมธาตุกับพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและเป็นพระเคราะห์คู่ศัตรูด้วย การย้ายราศีในครั้งนี้เป็นการโคจรมากุมอยู่กับลัคนาและกุมอยู่กับพระเกศซึ่งเป็นพระเคราะห์ที่จะส่งเสริมพระเคราะห์ดวงอื่นให้มีกำลังเพิ่มขึ้น จึงทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎได้รับอิทธิพลในด้านที่ดีจากดาวพุธคือเกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมในการใช้คำพูดการเจรจาการติดต่อสื่อสาร นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้รับโชคลาภผลประโยชน์หรือความสำเร็จมาจากเพศตรงข้ามหรือคนที่มีคู่ครองมีครอบครัวแล้วก็จะได้มาจากคนรักของเรา ทั้งนี้ก็เป็นสาเหตุมาจากดาวพุธกับดาวเสาร์ในทางโหราศาสตร์ไทยเป็นพระเคราะห์คู่สมพลเป็นการช่วยเสริมกำลังซึ่งกันและกัน คนที่กำลังโสดไร้คู่ก็ถือว่ามีเกณฑ์จะได้พบเจอกับคนที่ถูกใจในระยะที่ดาวพุธโคจรกุมอยู่กับลัคนาตามสโลกในทางโหราศาสตร์ไทยโบราณที่ว่าเจรจาอ่อนหวานให้ไทยพุธนั่นเองคำพูดคำจาจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมเป็นอย่างมาก และดาวพุธนี้มีความสำคัญกับชาวลัคนาราศีกรกฎในด้านที่ดีเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะอันหมายถึงเรื่องของการเชื่อมต่อพลังกับจักรวาลหรือการมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมเมื่อโคจรมากุมอยู่กับพระเกศที่ลัคนาแล้วซึ่งพระเกศเป็นสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณสิ่งลี้ลับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติยิ่งทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎมีโอกาสเชื่อมต่อกับสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายขึ้น โดยสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับจะให้คุณหรือให้โทษก็ย่อมขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตนของชาวลัคนาราศีกรกฎท่านนั้นๆ เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภครับอย่างที่ทราบตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายนเป็นต้นไปดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะหมายถึงโชคลาภจะได้ทำการย้ายราศีเข้าสู่เรือนกัมมะจึงเป็นช่วงจังหวะโอกาสที่จะได้รับโชคลาภจากการงานโดยเฉพาะคนที่ทำงานในหมวดของดาวศุกร์อันได้แก่งานเกี่ยวกับกิเลสของคนเช่นเครื่องประดับของหอมดนตรีการแสดงงานศิลปะการบันเทิงงานบริการงานที่ให้ความสุขความสบายกับผู้คน ลักษณะของงานควรทำหมดไปเป็นชิ้นๆดีกว่าการทำในระยะยาว จะมีโอกาสได้รับงานของคนอื่นเข้ามาสานต่อให้ประสบกับความสำเร็จ ภาพรวมเกณฑ์ชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนมิถุนายนนี้ ถือว่ามีพระเคราะห์4ดวงที่ทำการโคจรเข้าไปมีความสัมพันธ์กับทุกสถานภพอย่างที่ทราบในรายละเอียดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ ในช่วงระยะเวลาดังกล่าว จึงเป็นช่วงที่ควรหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลเป็นอย่างมาก โดยการทำบุญในหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย อาจารย์เน้นให้ทำเกี่ยวกับพระเคราะห์ประจำลัคนาราศีเกิดหรือดาวประจำตัว นั่นก็คือพระจันทร์หรือดาวจันทร์นั่นเอง ในหมวดนี้ก็จะเกี่ยวกับการทำบุญด้วยน้ำ เช่นการบริจาคน้ำดื่ม หรือการถวายน้ำดื่ม การทำบุญใส่บาตรพระจำนวน 15 รูป ซึ่งเป็นกำลังของพระจันทร์ และควรจะมีน้ำใส่ไปด้วยนะครับ การศึกษาพุทธประวัติเกี่ยวกับพระปางห้ามญาติ และหมั่นรำลึกนึกถึงคุณของพระปางนี้ ซึ่งเป็นปางที่เกี่ยวพันกับพระจันทร์ในทางโหราศาสตร์ไทยเป็นพุทธานุสติ และเมื่อได้สร้างบุญสร้างกุศลครั้งใด อย่าลืมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เทวดาประจำตัว ผู้มีพระคุณต่อเราทุกๆท่าน แล้วกรวดน้ำลงดิน ขอพระแม่ธรณีและโลกทั้ง3รับรู้รับทราบเป็นพยาน การกรวดน้ำนี้ครับ ถือว่ามีความสำคัญต่อชาวลัคนาราศีกรกฎในฐานะที่เป็นราศีแม่ธาตุน้ำ กำลังของธาตุน้ำจะเป็นสื่อสายสัญญาที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศล การอุทิศบุญ การอธิษฐาน หรือถ้าใครไม่สะดวกจริงๆเกี่ยวกับเรื่องของการกรวดน้ำ ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับ ก็สามารถใช้วิธีการน้อมจิตน้อมใจระลึกนึกถึงบุญกุศลที่เราได้สร้างไว้ แล้วแผ่อานิสงส์อันนั้นออกไปก็ถือว่าได้ผลดียิ่งเช่นกัน ในท้ายนี้ก็ขอให้ผลบุญอานิสงส์ทั้งหลายที่ทุกๆท่านตั้งจิตตั้งใจทำไว้ดีแล้ว จงมาส่งผลให้พบเจอกับความสุขความเจริญ ก้าวล่วงข้ามพ้น มีชัยชนะต่ออุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรู คดีความ อุบัติเหตุเพศภัยอันตราย โรคภัยไข้เจ็บ อำนาจเล่ห์ร้าย คุณไสยมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวง กระทั่งประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ